อดีตนางเอกอายุ ห้าสิบห้า หุ่นเป๊ะมาก แอนนา นาตาชา อวดหุ่นชุดว่ายน้ำเที่ยวญี่ปุ่น แม่เลี้ยงเดี่ยวสวยอมตะ เป็นอดีตนักแสดงและนางแบบชื่อดังของวงการบันเทิงไทยอีกหนึ่งคน สำหรับแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถี อดีตภรรยาของพระเอกคนดังอย่างตุ้ยธีรภัทรสัจจกุล ในตอนนี้แอนนาเธอได้ผันตัวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกชายอย่างน้องไตตันที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว และถึงแม้ว่าลูกชายจะเริ่มโต แต่คุณแม่ยิ่งดูเด็กลงกว่าเดิม แล้ววันนี้ได้มารวมภาพความสวยแซ่บของแอนนามาให้ได้รับชมกัน เป็นสาวอมตะวัย ห้าสิบห้า ปีสวยสุดๆ แอนนา นาตาชา เผยเลี้ยงลูกดูแลลูกคนเดียว ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ต้องใจแข็ง พยายามดุเพราะลูกไม่กลัวเลย อดีตนางแบบสาวชื่อดังอย่างแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถี คุณแม่ลูกหนึ่งจากที่เราทราบกันว่าสาวแอนนาได้ปิดฉากรักกับอดีตสามีไปแล้ว ยืนยันไม่มีเรื่องมือที่สาม เผยเหตุเลิก ทัศนคติไม่ตรงกัน ลองปรับจูนแล้วแต่ไม่สำเร็จ แม้ว่าจะไม่ใช่คู่รักแต่ทำหน้าที่พ่อแม่เหมือนเดิม ล่าสุดสาวแอนนาได้เปิดใจผ่านสื่อถึงชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ถามว่าคุณพ่อน้องได้เข้ามาช่วยดูแลอะไรบ้างไหม เธอบอกว่าแอนนาดูแลคนเดียวค่ะพร้อมเผยว่าตอนนี้น้องไตตันอายุ สิบสอง ขวบแล้ว อยู่ในช่วงที่สู้กันอย่างสาหัส พยายามหาเทคนิค พยายามที่จะไม่ใจดี พยายามดุ พยายามใจแข็ง เขาไม่กลัวแอนนานี่คือปัญหา ก็เลยพยายามสู้กันอยู่ และมีพาไปทำกิจกรรมเล่นกีฬาทั้งเล่นเทนนิส ว่ายน้ำ จะได้ไม่เบื่อ หล่อตั้งแต่เด็ก และหล่อขึ้นเรื่อยๆขนาดนี้ถามถึงเจาะเข้าวงการบันเทิงมีผู้จัดติดต่อมาบ้างหรือยัง ก็ยังไม่มีใครติดต่อมา